ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่สี่หกเนาะค่ะตามต่อตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแนวทางฝากพี่น้องปองไปเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าปู่ได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนี่ยเนาะค่ะเข้ามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ยังหุ่มแล้วมันก็มืดเลย
ค่ะ ปู่คะนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เออเออเอาเจริญพร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่งสีคำเราบ่หรือใดบุญเนาะปู่ส่งมันมืด <laughs> ฝนสิมาลมสิมา
เพราะงั้นฝนฝนที่ตก
ค่ะ
รอ
มันตกหลายมันตกหลายมือแล้ว
อืม
นี่ล่ะมันก็ขึ้นแนวทางให้ได้ซื้อได้เห็นได้
ค่ะปู่
ครับ ใกล้มือเข้ามาแล้วเด้ปู่
ว่าอันนี้เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
คำนวณผู้คำนวณมาแล้วได้เลขวิ่งเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ เลขหกนั้นบ่มีหมู่
อืม
ได้จับคู่เป็นสิบสองสิบหกสี่หก อันนี้เป็นเลขฟันผู้นี่ เลขนิมิตฟันนี่
ค่ะ
เลขนิมินิมิตฟันนี่คือ นี่ละมีสองหางเลยนิมิตฟันนี่
อืม
ฝันว่าอันพ่อปะขาวเพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกก็เล่น เพิ่นว่าเป็นแนวทางพอได้มากก็ซื้อบ่มากก็แล้วไป
ค่ะ
ครับ
นี่ละเพิ่นมาบอกสองคู่นี่ละเพิ่นบอกสองตัวบอกสองหากับสองเก้า
ปูผาขาวตีปู
เออ
โอ
บอกสองตัวนี่ละสองหากับสองเก้า
้ มา มาได้มีมิตฝันทีครับ
เออเพิ่นเลยมาเขียนตัวกันซื้อได้สองเก้าเขียนไว้ได้ซื้อดอก
ค่ะ
ครับ
บ่เปลี่ยนดอกกับตัวเก้านี่ละเพิ่นว่า มาในนิมิตฝันเป็นพ่อปะขาวเพิ่นมาบอก เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างซอยเฮ็ดกำแพง
ค่ะ
เพิ่นบอกอ่ะเพิ่นว่าจะมาซอยเฮ็ดกำแพง เพิ่นก็เลยมาบอกให้เป็นแนวทางของ เอฟ ซี ผู้ใดมักก็จัดเอา มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านไปบ่เป็นหยัง ว่าเป็นแนวทางเพิ่นว่า เพิ่น
อันเทิงๆนี่สำหรับผู้มักเมื่อยมักแล่นบ่ปู่
อันนี้ผู้มักแล่นนี่
อืม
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 มักแล่นมักย่างซุ่มนี่
ค่ะ
ครับ
อ่า
หนึ่งสองสี่
มักแล่นมักย่างก็แล่นเอา ก็เลยจับคู่มานี่ละ
ค่ะ
เลขคำนวณดอกนี่
ค่ะ
ตัววงกลมนี่ตัววิ่งเทิงนี่เลขสองนี่คือจะเป็นตัวเน้นบ่ปู่
อันนี้ ตัวมักตัวมัก
ตัวมัก
เออตัวมักเออตัวพิเศษตัวมักมักก็มูมันตัวนี้นะ
ตัวพิเศษ อ๋อ ครับ
ค่ะ
รองมากคือตัวนี้
ค่ะ
เออตัวแล่นตัวแล่น
เด่นสองรองหกเนาะปู่
เออพอได้มักแล่นมักย่างก็ได้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขนิมิตฝันนี่คือเมื่อหันมันเข้าเลขนิมิตฝันได้เมื่อหัน
อืมครับ
เก้าศูนย์แปดกับเก้าศูนย์สองนะวะ มันก็เขาเลขเลขฝัน หัวมันหันแต่ว่าเลขอันเลขคำนวณเขาเลขวิ่ง
อืม
อันนี้ก็เลขฝันก็เลขอันกับเลขคำนวณกับตัวเดียวกันเลขวิ่งเนี่ยมัน
ค่ะ
นี่ดิเห็นบ่
ครับ
อืม
สองมา
นี่ อันนี้เลขนิมิตฝันเพิ่นมาบอก
ค่ะ
เพิ่นจะมาซอยให้กำแพงเพิ่นว่า
อืมสาธุให้มาได้
โอ้สาธุ
เออ
แม่เนาะปู่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาบอกอืม
จะได้
ก็มากะจัดมามากะผ่านไป อืม แต่ถ้ามาคือว่าแล้วนอนนอนกับฝันมาทุกคนนี่ผู้ใดก็ได้
ค่ะ
ฝันบ่คือกันเนาะปู่เนาะ
เออโอ้ก็จะฝันแม่นถ้าอันปูแล้วทำไมผู้อื่นก็ฝันเอาแน่ตัวเนาะ
ฝัน
ค่ะ
เอฟ ซีเอฟ ซี ก็ฝันเอาแน่แม่แล้วเนาะ
บารมีบ่บ่ถึงปู่นี่แหล้วปู่ฝันกับฝันเรื่องอื่นซุมนั้น
เออฟันฟันบ่ได้เป็นโตเป็น
เจ้ เออ
ครับ
ตนเด้
ฝันฝันว่าได้เป็นเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ซุนั่น
ครับอืม
แม่นแม่นปู่
นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นย่างมาบอกเลขเป็นพ่อปลาขาวนี่นี่เพิ่นย่างมาบอก
โอ
ค่ะ
เพิ่นบ้อกสองห้ากับสองเก้า
ครับ
ปู่มาเขียนแปดใส่ได้ซื้อดอก
อืม
คือมักแปดก็เลยมาเขียนตื้มใส่
ให้มันได้สามตัวเข่งๆเนาะปู่เนาะ
มันไม่ได้สามตัวที่มันถึงสามตัวมันเข่งนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยมาเขียนใส่
อืม ค่ะอิหยังมันก็เป็นไปได้เบิดเนาะปู่เนาะ
เมื่อจะเอาตัวนี้ไปใส่หลักร้อยก็ได้นี่
อืมตัวหกนี่ติปู่
เอาหกมาใส่หลักร้อยก็ได้ผู้ใดมักหกก็มาใส่นี่
ค่ะ
หรือจะมักกันหกมาใส่สองเก้าก็แล้วแต่แล้วไป
อืม ถือ ครับถือว่าชัดเจนเลยล่ะครับ
ค่ะ
เออนี่ละ บางหันก็วงกลมไปจังซี่เด้บางหันก็ได้
อืม
มันก็ถือได้แล้วหันวงกลมเหมือนคนซื้อเป็นว่า กันคนซื้อว่าเป็นก็แล้วไป นั่นล่ะ เพิ่นก็บอกซ้ำนี่ล่ะเพิ่นบ่ได้บอกหลายเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บอกโลด
โอ
บอกว่านี่เด้อเลขว่าซั่นเพิ่นก็บอกจังซี่
้ ครับ
เพิ่นก็บ่ได้บอกหม่องดอกแล้วแต่สิไปซับเอา
ค่ะ
โอ
เออ้ สิมักมักอันบ่อยไม้ให้มักล้อลิงก็แล้วแต่แต่ว่าเลขคำนวณนี่
ค่ะ
คำนวณมาเนี่ยเลขวิ่งมันจะถืออยู่เลขวิ่ง
ค่ะ
บางหันก็บางหันก็ถือเลขวิ่งหกหัน
ค่ะ
คำนวณนี่ งวดนี้หกมันบ่มีหมู่
อืม
บาดนี้มันเศษเลขเศษเนี่ยเศษสามกับหกตัวนี้
อืม เศษนี่มันมานำกันได้บ่ค่ะปู่
ทางเทียกับมานำกัน
โอ้เลย
ทางเทียกับมาตัวเดียว
เออเธออันเลขเศษมันนี่เนาะปู่เนาะ
เออ
อืม
คือสามตัวผู้มาจับสามสองหกนี่จับเอาอยู่น้ำมันนี่แหละใส่กัน
ค่ะ
ครับ
สามสองหก จับคู่มานี่เดีนี่สิบสอง นี่สิบสิบหกเห็นบ่ แล้วก็สี่หก
อืม
อืม แต่บ่หลายคู่เนาะครับเนาะ
บ่
บ่หลายคู่
มันบ่มีหมู่เด้แต่ว่าจับใส่กันนี่เด้ นี่เด้เห็นบ่ นี่มันออกมาหันเห็นบ่นี่ เก้าหกเก้าสี่สองนี่
อืม
สองบวกหนึ่งนี่ก็เป็นสามแม่นบ่นี่บวกหนึ่งตายตัวเขาเอิ้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมตัวท้ายนี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งตายตัวทุกงวด มันจะเป็นสามนี่เห็นบ่นี่มันเลยเสียสามนี่ บาดนี้กันเก้าบวกสองนี่เห็นบ่ก็สิบเอ็ดเก้าบวกนี่ บวกตัวนี้ก็สิบสามนี่บวกมาเรื่อยๆนี่บวกกันมาเรื่อยๆนี่ เลขล่างบวกเลขบนเลขบนบวกเลขล่างนี่เห็นบ่ มันก็เลยได้มันเลขหนึ่งเนี่ยมันหลายกว่าหมู่เห็นบ่นี่ บัดนี้เลขสองก็มีสองตัวเห็นบ่นี่
ครับ
สี่กับสามกับหกมันบ่มีคู่บัดนี้
โอ้
จับมาใส่กันเล่นนี่เด้เห็นบ่
อืม
ค่ะอ๋อ
สามสองหกเห็นบ่
อืม
เดี๋ยวนี้มันเศษสามกับหกตัวนี้เห็นบ่นี่
ครับ
คือว่า เขาก็เจ้านี่คำนวณก็จะบอกตัวท้ายนี่เป็นตัวใดก็ตามคือบวกหนึ่งตายตัว
อืม
ครับ
เขาเอิ้นน่ะเลขคำนวณเนี่ยเขาจะให้บวก
ค่ะ
อื
หนึ่ง
ม
อ่านั่นละ มาให้บวกหนึ่งตายตัว มันสิมามันสิมาตัวหนึ่งโลด นี่ล่ะ บานก็เลยมาจับคู่จับหยังเป็นเลขวิ่งเลขวิ่งผู้ที่วิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสองวิ่งสี่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขคำนวณมัน นี่เพิ่นบอกสองห้ากับสองเก้าสองตัวเท่านั้น
ค่ะ
อืมเห็นมากก็เอาบ่มากก็ผ่านไป
ค่ะปู
อ่านี่ละ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาซอยซอยสร้างกำแพง
อืม
โอ้ครับ
เพิ่นว่าสิมันแล้วปีนี้เพิ่นบอกเพิ่นมาบอกกันเห็นพ่อบักขาว
อืม
เพิ่นบ่อยู่ไกลบ้านเฮาดอกแต่ว่าก็เพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าเพิ่นนังมา
ค่ะปู
เพิ่นมาดูดอก หมู่ว่าเพิ่นมาซุมื้อ
เพิ่นมา ครับเพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างกำแพงเนาะครับ
มาซุมื้อมื้อนี้เพิ่นนั่นก็จะเอาบุญบ้านเพิ่นเพิ่นเลยบ่มา
โอ้ครับ
เพิ่นยากเพิ่นข้าวบุญดูเพิ่นเลยบ่มาเพิ่นมาซุมื้อธรรมดา นี่ล่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้ได้ครับเอฟ
ว่า
ซี เฮาครับ ไป
ก็สังเกตว่าว่าตัวใดวงกลมก็คือตัวผู้มักก็ซื้อดอกผู้เลยวงกลมมาให้ว่าตัวมัก
อืมครับ
อันเอฟ ซี มักตัวใดก็ พิจารณาเอาเป็นแนวทาง
ครับ โอ้
นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ บ่เปลี่ยนดอก
ค่ะ
โค้งสุดท้ายซ้ำโค้งสุดท้ายแล้วบ่เปลี่ยน
ครับ
อืมซ้ำโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
เออบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเพราะว่าคันเพิ่นบอกแล้วก็คือบ่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
คือบางอันเพิ่นมาบอกตัวแรกนั่นเก้าศูนย์แปด
ค่ะ
มาบอกตัวสองนั่นเก้าศูนย์สอง
ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันนั่นละอืม
ค่ะ
ซื้อไปซื้อมากันนี่ โอ้ซื้อบ่ถือก็จักสิวางเลยเนาะ
ค่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องติดมันก็ต้องแยกออกอยู่แล้วมันบ่
มา
เออ
ปูค่ะ
นั่นก็แยกกันเขาเจ้าก็แยกออกอยู่แล้วล่ะนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือนี่มักสองแปดแปดสองก็ไปตัดเอามักสองห้าก็ไปตัดเอา
ค่ะ
มักห้าแปดแปดห้า ก็ไปตัดเอา
ค่ะ
อืมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
ซ้ำซ้ำแหละ
เดี๋ยวว่ามันออกแล้วมันบ่ออกอีกแล้วออกคือเก่า
ค่ะซ้ำแหละเอาเลยเนาะปูเนาะ
เออซ้ำแล้วเอาตัว
เออ <laughs> โศกไผหมันมันได้บัดนี้อีตอนซ้ำแหละนี่เนาะปู
อืม เอ้ยก็เป็น เออโศกไฟโศกมันนี่นะมื้อนี้เงินเทวดาเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
อ่าเพราะว่ามันก็บ่ได้
เทวดาให้มา
นั่นนี่ แต่ผู้ฝันก็จังบ่ฮู้ว่าสิออกกันฮู้ว่าสิออกก็ห้วย
แล้วงวดนี่แหละก็แพงกันบ่ปู
เออก็แพ้กันแล้วงวดเดียวเท่านั้นแล้วคันฮู้คักว่าน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่านี่ล่ะเพิ่นก็มาบอกจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอันนี้บนอันนี้ล่าง
ค่ะ
ก็เบิ่งตามเขียนแล้วไปไว้ เขียนอยู่ทางเทิงมันสิเป็นบนเขียนอยู่ทางใต้ก็สิเป็นล่างตัว
ค่ะปู
เอาแคปหน้าจอไว้ได้ครับ เอฟซี
อ่า
เฮาจับสลากกินแบ่งงวดที่
อืม
สิบหก พฤษภาคม หกห้า ที่จะถึงนี้นะครับเด้อ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้
อืมนั่นล่ะเป็น
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางผู้ว่าเป็นแนวทางนะครับ
แนวทาง จะได้ความฝันซื่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
นอนกับฝันมาทุกคนน่ะเนาะไผจะบ่ฝันนี่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าฝันไปคนละอย่างนี่แหล้วปูบารมีบ่ถึง
มันสิถ่ายถ้าถ่ายถ้าผู้ฝันไว้
คือปูเนาะ
แอดแอดมินมาฝันเล่นมาปู
อ่า ไปเบิ่งเลขฝันผู้ให้แน่ว่าผู้ใดก็ได้
ค่ะ
ส่องไหนมาก็ว่า ไปติดตามเลขฝันผู้ให้แน่ซั่นดอกว่าผู้อื่นบ่ฝันบ่ซั่นเด้
เออ
ฝันอยู่แต่มันบ่คิวคือปู
อ่า
อืมนั่นแหละบารมีบ่ถึงเด้
ค่ะ
บารมีบ่ถึงคือปู
อืม
ผู้ฝันมานี่มันหลายงวดแล้วเด้
ค่ะแต่ว่าปูฝันแม่นจังได๋ค่ะ
อ๋อจักแล้วก็ฝันไปซั่นล่ะเนาะพนักงาน
เออ จังว่าจังว่าแอดมิน
อ่า
เดินหน้าตามแนวทางให้ เอฟ ซี นี่แหล้วปูเอ้ย
อืม
ส่องไหนมาก็ว่าตามความฝันผู้ให้แน่เพิ่นว่า
ครับ
ผู้ฝันเปลี่ยนไปว่าโอ้ยก็ฝันทุกมื้อเนาะเจ้าสิไปตัวใดล่ะหมู่หั่น
อืม ครับ
ค่ะ อ่ะ
แต่ว่าคันนั่นก็คือบ่เปลี่ยนดอกคัน
ค่ะ
ฝันนั่นเพิ่นมาบอกแล้วก็คือแล้วบ่เป็นหยัง
อืม บอกแล้วบอกเลยเนาะปูเนาะ
บอกแล้วบอกแล้วเด้เพิ่นบ่เพิ่นบ่บ่บ่เปลี่ยนเลขเด้
อืมเท่ากับว่าโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
ค่ะ
เออซ้ำโค้งสุดท้ายน่ะเพราะว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนดอก
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
คือบางหันน่ะเพิ่นมาบอกก็ตัวที่แรกก็เก้าศูนย์แปด มาบอกตัวซ้อนก็เก้าศูนย์สองนี่ก็มันก็ติดเก้ากับศูนย์คือเก่า
ค่ะ
คันผู้สลากก็จับเอาที่แม่เลขตัวเดียวกันเนาะ
อืม
ค่ะแม่นอยู่ปู
ครับ
อืมฝันสองฝันนั่น
แม่น
ดูไปได้ก็เลขตัวเก่า
ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่นก็มาชี้บอกซำนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขปูเฮาเนาะค่ะ
ว่า ผู้ใดมักอันตองก็ซื้อลงไปจังซี่ตัวรายตั้งจังซี่ก็ได้ตัว
อืมไรยาวเคยได้เนาะปูเนาะมันเคยออก
มันเคยออกลายนี้
นั่น
ค่ะ
แปดสองสอง
อืมเลขเลขฝันปูมันเคยออกลายยาวเลยเด้ที่
โอ
ค่ะ
ปูลงไว้กระดาษน่ะ
้
แม่นสามตัวเนาะนั้นเนาะปูเนาะ
เห็นบ่ งวดสามตัวเนี่ยออกเรียงกันมันลงไปจังซี่ได้สามตัวตรงเลย
ค่ะ
ครับ
มันเคยเป็น
อ่ะอ๋อพี่
ครับ
เคยออกแล้วแต่ที่มักที่มักลายนี่ก็ห้าเก้านี่ก็ได้เก้าห้าห้าเก้านี่ก็ได้
น้องอืม อืมค่ะ
สองสองนี่ก็ได้คันผู้ใดมัก
อืม
โอ้ถือว่าปูบอกละเอียดคักเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
เด้อ
ค่ะ
เออถือว่าละเอียดเลย
นั่นน่ะอ่าก็แล้วแต่มัก
ครับ
อืม
ค่ะอ๋อวันนี้ก็สิ
อืม
ขอบคุณปูเท่านั้นแหล้วเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะปูเนาะค่ะ
เออนั่นล่ะเออเออเป็นแนวทางซื่อดอก
ครับ
ค่ะขอบคุณปูหลายๆค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ
เออเอา
ครับ
เนาะค่ะ
โชคๆมันๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะปูค่ะ
เออ
สาธุครับ
แล้ว แล้วไปเขาเรียนพูดสอนพักกันอีก
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากปูสี่หกเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบกระจัดเนาะค่ะถ้าคัดกระพานนะคะพี่น้องเด้อทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเท่านั้นเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัตรห้าเพิ่นถือบึมบึมพ่อเฮาซื้อมันหลุดก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ไปวิเคราะห์ไต่ตองให้ที่ถ่วนก่อนลงทุนเนาะค่ะเพราะว่า ทางช่องเสนอไปเพื่อตรงจิตตรงใจพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมักก็ค่อยหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลุ้นเนาะค่ะ ถ้ารัฐบาลเพิ่นใจดีเพิ่นอาจสิแบ่งรางวัลที่หนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องปองไปก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่าน มีแต่คำว่าเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ